สวัสดีครับ อันเนี้ยมื้อนี้หลิวซาวสิพามาเบิ่งไงระบบน้ำโซล่าเซลล์2 นิ้ว 3 แผง มาดูครับ อันนี้ไม่เห็นปั๊มนะ อันนี้จะเป็นปั๊มไดโวครับ เป็นปั๊มจุ่ม อัตราแรงดันสูง อัดสปริงเกอร์ได้ 400 ถึง 500 หัวครับ เบอร์สเปคมัน
ลงไปเลย
สเปคตัวนี้ เนี่ย 60 โวลต์ถึง 960 โวลต์ 990 โวลต์ 190 โวลต์ อัตราแรงดัน 25 แม็ก นี่เบิ่งรูปมัน รูปจะเป็นตัวนี้ครับ จะเป็นตัวนี้ ครับมาเบิ่งน้ำ 2 นิ้ว ท่อ 2 นิ้ว ตัวนี้ครับ ท่อ 2 นิ้ว มาเบิ่งกล้องมัน อันนี้ได้มีทันได้เอาไปติดตั้ง อันนี้เอามาลอง ในกล่องจะมีเบรกเกอร์ แล้วก็กันฟ้าผ่า แล้วก็กาว อันนี้แท่งกาวนะ ยังไม่ทันไปกรอบครับ มีอยู่ 3 แผง แผง 340 วัตต์ เห็นปะ มาเบิ่งเบอร์แผง นี่ โอ้โห เห็นไหม สเปคของแผงครับ 340 วัตต์ 9 แอมป์ ใช้ 3 แผง 3 แผง
ละ
ตอนนี้ล่ะ